วันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายประภาส พรหมคำบุตร จัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ได้รับเกียรติจากวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และการเตรียมความพร้อมในการไปทำงานต่างประเทศ ในพิธีปัจฉิมนิเทศ แก่นักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พร้อมทั้งจัดนิทรรศการอาชีพ การรับสมัครงาน การสมัครผู้เข้าร่วมโครงการสามอ มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ที่ให้เกียรติทางสำนักงาน ขอขอบคุณค่ะ